สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับปุ้ยนะคะ วันนี้ปุ้ยอยู่ที่ต้นยูสคาค่ะ เสรีไทย 64 มีนบุรี กรุงเทพค่ะ วันนี้อัปเดตรถ 4 ประตูนะคะ เกียร์ออโต้คันบ้างค่ะ ได้รถสภาพปีใหม่ไมล์น้อย รถเจ้าของเดียวจากป้ายแดงนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Toyota Revo 4 ประตูสีแดงสวยๆค่ะ นะคะ 2.4e Plus นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ได้เป็นระบบเกียร์ออโต้ตัว Prerunner ยกสูง นะคะรถปี 2018.19 ค่ะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 45,000 นะคะสำหรับคันนี้สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ราคาเสนอขายอยู่ที่ 599,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ นะคะค่างวดอยู่ที่ 9,000 ถึง 10,000 บาทนะคะผ่อนสูงสุดได้ถึง 84 งวดนะคะสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่ารับประกันได้รถคุณภาพคัดเกรดอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับในส่วนของเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ระบบโครงสร้างรถได้สวยเดิมแน่นอนค่ะ นะคะคันนี้ได้รถ สวยๆนะคะ บอกได้เลยว่า ออปชั่นน่าสนใจอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Toyota Revo นะคะ มีไฟ Daytime นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ลูกค้าสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ เปิดกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ ระหว่างการขับขี่ลูกค้าไม่ได้เปิดไฟหน้าก็จะมีไฟ Daytime อย่างเงี้ย ติด นะคะ ไฟ LED ด้านหน้านะคะ คือจะติดตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นะคะ ได้ออปชันมาเป็นพิเศษนะคะ ได้ในส่วนของจัดแต่งซุ้มล้อสีดำล้อแม็กเดิมจากโรงงานมาเลยนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้สีแดงสดๆ สวยๆ ลูกค้าสามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถคันนี้ได้ค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้ถึงบ้านนะคะ สนใจสามารถทักสอบถามได้เลยค่ะนะคะ เบอร์ติดต่อปุ้ยนะคะ 0641462466 นะคะ ได้เป็น4ประตูยกสูงสวยๆ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ ขับไปไหนนะคะ มีแต่นะคะ คนหันมองแน่นอนนะคะสำหรับรถสีแดงสวยๆ สภาพสดๆ แบบนี้ค่ะ ในส่วนของระบบตัวโครงสร้างรถนะคะ รับประกันได้รถสวยมั่นใจนะคะ ไปใช้แน่นอน น็อตไม่มีขยับนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ให้เห็นกันชัดๆเลย คันนี้ได้เป็นเบาะเดิมนะคะ เป็นเบาะ ปรับเมนนวลนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำค่ะ เบาะผ้าสีดำนะคะ เดิมๆ ระบบเกียร์ออโต้ค่ะ มีจอเดิมมาให้เรียบร้อยค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 45,000 กิโลเมตรค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ได้เป็นกุญแจไขนะคะ แบบรีโมทนะคะ แบบกุญแจไขปกตินะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ไฟเดิมเดิมๆเลยนะคะ สภาพสวยอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับ Toyota Revo ยกสูงคันนี้ค่ะ หารถสวยๆใช้งานนะคะ อย่าลืมติดต่อสอบถามหาปุ้ยได้เลยค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ คันนี้ติดคิ้วกันสาดให้รอบคันนะคะติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลย ได้เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำเดิมจากโรงงานค่ะ คันนี้ด้านหลังก็จะเป็นปกตินะคะ คันนี้ยังไม่มีแอร์หลังในห้องผู้โดยสารมานะคะ โครงสร้างน็อตไม่เคยขันนะคะ หารถสวยใช้งานนะคะ อย่าลืมติดต่อสอบถามหาปุ้ยได้เลยค่ะ ได้เป็นรถยกสูงกระบะเพรนเนอร์4ประตูเกียร์ออโต้รถปี 2018.19 สำหรับคันนี้ค่ะ สีแดงสดๆแบบนี้ไปใช้งานได้เลยค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้ามีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถคันนี้ได้เลยค่ะ นะคะจะแต่งซุ้มล้อสวยๆให้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานมาเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ในส่วนของตัวยางนะคะ เราตรวจเช็คนะคะ ของตัวยางให้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หากเป็นยางที่เสื่อมสภาพนะคะ เราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ ในส่วนของตัวสภาพห้องเครื่องกันบ้างค่ะนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องเป็นยังไงกันบ้าง นะคะคันนี้ก็มีกันชนหน้ามาให้เรียบร้อยค่ะ นะเดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของสภาพห้องเครื่องยนต์กันค่ะ มารับชมนะคะ ในส่วนของตัวสภาพ ห้องเครื่องกันบ้างค่ะนะคะ เราเริ่มต้นจากนะคะตัวคันหน้ากันเลยนะคะสำหรับ Toyota Revo คันนี้ค่ะ สภาพคันหน้านะคะเห็นความเดิมของรถนะคะ ความสวยของรถคันนี้ค่ะ รถปี 2018.19 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูนะคะในส่วนของห้องเครื่องแห้งๆ ไม่มีเยิ้มเลยนะคะ ตัวแผ่นเพจของรถคันนี้นะคะ ให้เห็นกันชัดเจนเลย อยากได้รถสวยๆ ไปใช้งานนะคะ อย่าลืมติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0641462466 นะคะ หารถเดิมๆ สวยๆ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ Toyota Revo 4ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ค่ะ ราคาสุดพิเศษกันไปเลยค่ะ 599,000 บาทเท่านั้น สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0641462466 นะคะ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกดติดตามไว้เลยนะคะ ปุ้ยจะมาอัปเดตรถสวยๆ สภาพน่าสนใจแบบนี้กันให้ชมอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เราจะมาพบกับอัปเดตรถคันไหนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามมาด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ